เฮ้ย
รถไทยกวน
น้องเคซี่
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะเฮ้ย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 
น้องเคซี่
เฮ้ยบทนี้ให้กูไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ส่งน้องเคซี่มาให้ข้า นี่ไม่ใช่ น้องปอย
เฮ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้วนะ
น้องเคซี่ เรากลับไปกับข้าซะดีๆ ไปเป็นเมียข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอุ้มเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย
และแล้วโจรอินเดียนแดง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาข้างผมนะเฮ้ยไม่ไหว หนีหนีครับนางเอกหนีไปหานายอำเภอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย แกจะมาทำอะไรน้องปอยไปไหนกลับมา
เฮ้ยมึงมองผิดกันฉีกมาเฮ้ย
จับตัวเคซี่ไป
อะไรนะ
นาวาโฮกับโทมาฮอคจับตัวเคซี่ไป
โจรอาปาเช่นาวนาวโหกับโทมฮอก
มันบังอาจ แล้วมันอยู่ที่ไหน
ชุดอนางเอกเคซี่ไป เพื่อนรักบอยมาฟ้องนายอำเภอปาคาสโลวาพามาสู้กันยั่งดูเถอะ เฮ้ย เมื่อเสือพบสิงห์ครับ
เฮ้ย อะไรวะ แกบังอาจนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่นู่น
เฮ้ย
ระวัง
ไปไงไปไงไปไง
ปล่อยเคซี่มาเดี๋ยวนี้ แกคิดว่าจะได้ตัวเคซี่ไปง่ายไงวะบิลลี่
และแล้วถ้าเสือ
ปล่อยมาไม่งั้นพวกแกตาย
ไว้ลาย โช
ถ้าแกอยากได้
ว่าแล้วเชียว
พาลูกน้องข้าไปก่อนเว้ย
ไอ้บทอะไรมึงมามาแล้วครับ
ถ้าพวกแกคิดว่าแน่ก็เข้ามา
และแล้วเฮ้ยโชว์ การเทคดูโชว์ซิทแพคหน่อย หลีกไปหลีกไป และแล้วการต่อสู้อย่างไอ้ไว้ อ้าว
เฮ้ย อย่าลีลาเว้ยบิลลี่
เออ
เวลามีน้อย
เนาโฮไม่ยอมครับกับลีลาของนายอำเภอ เอ้ย
เฮ้ ย
เอ้ย เอ้ย และแล้วการต่อสู้ดำเนินต่อไปเอ้ย เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะ โอ้ สมน้ำหน้ากูละมันไส้มันไส้มัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายอำเภอกระเด็นกระดอน กูละมันไส้เหลือเกินเฮ้ยควับ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ยนายอำเภอเป็นไงปรบมือหน่อย เฮ้ย เฮ้ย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 โชว์ เป็นไงฮะ เต็มเต็มไอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นเพื่อนไอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้นเพื่อนไอ้ผักเชิดเดี๋ยวก็ยันเลย เดี๋ยวก็ยันเลย เฮ้ยโชว์โอ้ยปรบมือเลยครับ แม่งทารุณลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้นโอ้โห มันช่วยกันได้จังเลยไอ้จังไรเฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น หาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไง เฮ้ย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 โอ้โห
เฮ้ย ไม่เล่นจำจี้นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปังว้าว
ไอ้มึงอะ
มึงมึงมึงมาสู้มึงสู้
ผมอีกแล้วเหรอ เออสู้มันหน่อยเว้ย เอไอเอก็ไม้เอไอก็ไม้ ถ้าไม้ไม่ดีทุกคนก็คงไม่ใช้
เฮ้ยมึงเข้าเรื่องเนี่ยละ นายอำเภอครับทนไม่ไหวเพราะมีไม้แค่สองตัว และมาต่อเลยมา โอ้โห ตบมือหน่อย
เป็นไงบิลลี่
โอ้ยเล่นตะขวดเบียร์โอ้ยบังโอ้ตายแล้วนายอำเภอกูตาย
เฮ้ยจะเอาไงบิลลี่ เฮ้ย มาสู้กันแบบลูกผู้ชายว่ะเว้ย ชายปะวะ ยังไง จับมือกับลูกพี่แล้วก่อนดีกว่า
ท้าทายกัน อ่า
ลูกพี่เฮ้ยแกดูนู่นดิ
ความต่อสู้อย่าง
พี่อย่าให้รู้ว่าเรามีขวด
บริสุทธิ์เออไม่มี
อย่าให้มันรู้ว่าเรามีขวดเฮ้ย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ตีไปเลยลูกพี่เฮ้ย อย่าตุกติกนะเว้ย จับมือ จับมือ
โอ้ย โอ้ยปรบมือให้หน่อยครับ กับความเลวระยำโอ้ปรบมือได้นะพวกเนี้ยเชื่อเลย
เฮ้ย พี่ บันไลแล้ว
โอ้ยเป็นไงมาแล้วตาย
เฮ้ยมึงอะ
อำเภอฟ้าแซ่คู่ใจ เฮ้ยเฮ้ย อ่านี่กูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
แค่นี้ถึงจะใช้แส้เลยเหรอวะบิลลี่
สามลุมหนึ่งเนี่ยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยปรบมือได้ครับ เฮ้ยวัสเฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ยนาวาโฮ
เฮ้ย ปรบมือนะครับ
เฮ้ย บิลลี่ แน่จริงแกวางแส้ แล้วมาเจอข้าอีกทีดีกว่า
โอ้โห ปรบมือให้หัวหน้าโจรหน่อยครับ
แล้วอย่างแกจะเล่นแบบปล่อยแปรหรือไง
เดียวเดียวครับแบบ
แน่จริงแกวางแส้ ได้ นายอำเภอยังข้าไม่เคยกลัวแก
เฮ้ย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  ไอ้ทองแล้วเล่นอะไรเขาเนี่ย เอาแส้ทิ้งลงแบบลูกผู้ชาย
พี่อะไรสิ มันวางแส้แล้วชิหมี
เออ โชว์ซิกแพค
มา
โอ้โหเป็นลูกแรง
แล้วเออ เว้ย จัดการมันอย่างอย่าให้มันรู้ว่าเรามีมีดเฮ้ย ไอ้ไอ้โง่ โง่พี่ลุยมาเลย
พอเอ้ย ลูกผู้ชายอกสามศอกระหว่างเดียววัดเฮ้ย ไม่โดนแต่เสียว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  เฮ้ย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 อย่าลืมนะเว้ยเฮ้ย มาม่าบุษบชกโชเป็นไงอ่ะโดนมาหนึ่งดอกจัดให้โอ้ย นั่นเธอทีเธอครับ และแล้วการต่อสู้ยังดำเนินการต่อไป ระหว่างโจรอินแดงกับตะวันครับ เฮ้ย โอ้โหเป็นไงเต็มเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย นายอำเภอ เก่งจริงมาดวลปืนลูกพี่ข้าหน่อยดีกว่าไหม ยังไง เจอลูกพี่แกจะแน่นักเหรอ เฮ้ย แกเป็นคาวบอย ข้าเป็นอินเดียแดง วิธีของการยิงปืนเป็นวิธีของคาวบอย ได้ ข้าขอไปแต่งตัวเป็นคาวบอยมาก่อนแล้วค่อยมาสู้กับแก ได้แกจะรีบไป
นาโอ้โห
เอาไปเลย
รับมือต่อมือสู้กันไม่ได้ โอ้โหจึงท้าดวลปืนครับ
เฮ้ยยังไง
นายอำเภอรูปหล่อ
ยังไง
ฮะ แกให้ข้ายิงเหรอวะปืนอ่ะ
เดี๋ยวลูกพี่มา
อ๋อเหรอ ข้ายิงข้ายิงรู้ไหมทำไมข้าถึงไม่ยิง
ทำไมอ่ะ
ไอ้ยิงไม่เป็น
เน่เน่เน่ไอ้ลูกลูกกระจอกสองตัวชื่ออะไรบ้างวะเนี่ยอยากจะรู้
เฮ้ย
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเผยความจริงเลยดีกว่า
เออชื่อ
ข้าเป็นคนแบบเปิดเผยเว้ย
เออ
เปิดเผยยังไง
ข้ามีนามว่าเสนียศ
เออ โอ้โห
หรือว่าเสนียด
โอ้โหชื่อเสนียดเพราะจังเลย
ลูกนี้ แนะนำตัว
อะไรเพื่อนเนี่ยเชื่อนะเชื่อเชื่ออะไร
มาแล้วทำไมไม่บอก
เฮ้ยฟังข้าก่อนดิ ชี้
มึงชื่อเสนียดได้นั่นชื่ออะไร
ไอ้ดัง มีนามว่าเอียงวะบักหำ
จังไร
โอ้โห
อย่าหันมาทางนี้นะ
ปรบมือให้ความเป็นเสนียดกระจังลายสองตัวหน่อย
บ่รอดแน่มึงบักหำแหละ
และแล้ว
มา
วิธีของคนขโมย ลูกผู้ชายฆ่าได้อย่างไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย นับหนึ่งถึงสามนะเว้ย
ได้
ห้ามตกเต็ก
ได้แบบ
ตกเต็กงั้นงอนนะเว้ยลูกเพ่
ได้
ของมีน้อยๆลูกเพ่นับหนึ่ง สอง หันเลยแล้วก็ยิง
มันนับอย่าง
โอเค
เฮ้ยหนึ่งสามนะเว้ย
บริสุทธิ์เหลือเกิน และแล้วการดวลปืนระหว่างนาวหก
หนึ่ง สอง สามลูกพี่หันเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแลมเบอร์
โจรร้ายหรือจะสู้กับนายอำเภอได้เฮ้ยอะไรวะ
ยังไง
เคยกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไส้กรอกเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
มึงเล่นอะไร
เล่นอะไรกันวะ
ไส้กรอกเคยกินไหม
และแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โอ้ย
เฮ้ยมันยังรอดเว้ยไอ้จังไร จังไรอย่าให้มันรอด
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอำเภออยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผิดด้านเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงโจนของแกสุดท้ายก็ไม่รอด เคซี่ เจ้าเป็นไงบ้าง
ขอเสียงปรบมือครับกับ action show ลงลงทุนซื้อเครื่องมือหากินนะฮะ
พ่อปอม
พอดีเข้ามาส่ง เอส พี ครับคุณภู บันหม้อนะครับก็มาวางลายให้แต่ว่ายังไม่สัมผัสกับทาง mix sound ของคุณแก่ไม่ว่ากันขอบคุณมากครับสำหรับ mix sound ปรบมือให้ mix sound หน่อย อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะเป็นครั้งแรก แล้วเราก็เชื่อมมาที่นี่นะฮะมันไกล
พ่อปอม
อาจจะไม่ลงตัวนะครับแต่อยากจะทำให้ดีที่สุด เนื่องจากโชว์เยอะ mix sound ที่เราไปโชว์งานไม่ใช่เข้าใจง่ายๆนะครับเชิญสาวๆบางครั้งก็โอ้โหแทบจะกราบนะครับเพื่อให้เขาเปิดเพลงให้เราแบบลงตัว เราก็จะซื้อชุดนี้มานะครับหลายตังค์นะฮะ ซื้อมาเพื่องานนี้เกือบเกือบห้าหมื่นนะครับบอกเลยนะครับ ทางไวเลสตัวนี้ของชัวร์ อยากได้ผลงานที่ดีๆ นะครับ